ท่านมาอยู่ในนี้นะครับเพราะว่าสองสามตัวนั้นมันได้เหลือเกินนะครับมันเห่าเหลือเกินนะครับเที่ยวเห่าอยู่ในชนปั๊มนะครับเที่ยวเห่าอยู่ในชาติกลางเพราะฉะนั้นก็เรียนแก่ผู้ว่าว่าสุนัขขี้เรือนแค่เป็นผู้ใหญ่บ้านไม่สามารถช่วยได้มากมายก็กับเตือนกับตัวแล้วว่าจังหวัดไม่ดีๆไปโย่เที่ยวไว้ไว้
พี่น้องข้างๆกับเข้ามานี่ข้างๆว่าครับ พี่น้องครับภารกิจเรายังไม่เสร็จสิ้นพี่น้องครับ หลายวันที่เราอดทนรอคอย นะครับการดำเนินงานของรัฐบาลเราเชื่อว่ารัฐบาลนี้ต้องยืนข้างความเป็นธรรม เราเชื่อว่ารัฐบาลนี้ต้องยืนข้างคนจน เราเชื่อว่ารัฐบาลนี้จะไม่
อาจารย์ร้านไหนครับเชิญนะครับ
ทรยศต่อพี่น้อง
จังเทคนิค
ที่เคารพ
เรื่อยกับตัวเรื่อยจังเทคนิคกับตัวเรื่อยกับจังเทคนิคกับ
ในหลักประชาธิปไตยแต่พี่น้องครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจ ผู้ว่าคนเดียวบริหารงานสร้างแต่ความเดือดร้อนให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี รัฐบาลทำไมถึงย้ายไม่ได้นี่เป็นเรื่องน่าตกใจ
บางคานอยู่นี่บางคาน
นะครับ
บางคานอยู่นี่นะครับชวนขึ้นเวทีนะครับบางคานโอลานอยู่นี่ครับ
เราคอยวันแล้ววันแล้วเราคอยพ้นตกเดชออกนะครับเราก็ไม่ยอต่อ เราพลังบริสุทธิ์ของประชาชนเพื่อใคร ของประชาชนที่เชื่อมั่นในหลักประชาธิปไตย ของประชาชนที่เราเคยรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง เราเชื่อว่ารัฐบาลนี้คงจะไม่โกหกต่อเล่กับนั้นจะไม่ดีเลย เราจะนำรัฐบาล ว่าเราจะส่งออกไป คอยฟังเสียกันว่าวันนี้ เรา อย่าให้เรานะครับหมดความอดทนต่อทานผู้ว่าคนเดียว อย่าไม่ได้และบริหารบ้านเมืองผู้ลง พี่น้องครับ วันนี้เราไม่อยากประกาศกับสงครามกับรัฐบาลนี้ ผู้ว่าคนนี้เมื่อก่อนไม่ได้รับใจรัฐบาลก็บักหัวใจเลยครับพี่น้องครับคอยกันกว้างแม้กระทั่งวันนี้ เรานี่ครับผู้รับใช้บังมาตัวจริง แต่วันนี้ผู้ว่ารวบรวมมวลชนและล่อตาต้องตารัฐบาลรัฐบาลนี้จะบาเชื่อ นะครับไม่มีสติปัญญา แยกมิตรแยกศัตรูมั่งมือ นะครับตาไม่ใหญ่ เราดูว่ารัฐบาลนี้ไม่จริงใจกับเราจะไม่มีเรา หรือว่าได้ตามใช้ฟ้าเหมือนเลว ผู้ว่าได้ง่ายและกี่สิบล้านเลยมึง นะครับถ้ารัฐบาลนี้ไม่ใหญ่ไม่มีคนด้วยกับพี่น้องครับวันเดิมเรา ไม่จำเป็นเลย โอกาสนี้ก็ผมครับ อาจารย์โอรานชนะพวกเราครับมาคุยให้พี่น้องบายใจสติ
ครับสวัสดีครับ พี่น้องที่รักทุกๆคนครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เครือข่าย เกษตรกรของภาคใต้ นะครับ ได้เดินทางมาถึงจวนผู้ว่าการจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้ ผมตื่นเต้นเล็กน้อยพี่น้องครับ เพราะจวนผู้ว่า สุราษฎร์ธานี ยังเป็นสถานที่ที่ง่ายโต มากๆมีบรรยากาศที่สุดสวยพี่น้องครับ นะครับด้านที่ผมยืนอยู่กับด้านหน้านี่ก็เป็น แม่น้ำตาปีนะครับ ที่ ไล่ริม นะครับ แล้วก็วันนี้ครับเป็นความโชคดีของคนในภาคใต้ นะครับ เรา ได้มีการยิงยูทูบ ไปทั่วโลก พี่น้องครับ พี่น้องที่อยู่ ต่างจังหวัด ภาคเหนือของประเทศไทย ภาคอีสานของประเทศไทย ภาคกลางของประเทศไทย และก็ประเทศลาว ประเทศเขมรอเมริกาทั่วโลก นะครับนี่คือกลุ่มชน ในภาคใต้ ที่มีความยากลำบาก มีความเจ็บปวด ในชีวิตแห่งความเป็นจริง รัฐบาลตัดสิน เป็นความสำคัญของคนจนในภาคใต้ นะครับ ครั้งหนึ่งเลยครับโดยมีมติครม.นะครับออกมาให้จัดสรรที่ดินนะครับคนละ10 ไร่ให้กับพี่น้องประชาชนในภาคใต้ ตัดสิน ท่านนายกอดีตท่านได้จัดสรรไปเลยครับ20,000 ไร่ แต่หลังจากนั้นครับการโต้ขานปฏิวัติ นะครับ พอผ่านปฏิวัติก็เป็นรัฐบาลที่ไม่มาจากพรรคเพื่อไทย นะครับพรรคประชาธิปัตย์พรรคของทหารนะครับสุดท้าย ขอเชิญพี่น้องครับก้นตกเลยแหละพี่น้องครับก้นตกไอ้ยาที่ได้ทางยูทูบนะครับ ได้ใช่ไหมครับไปชอบใช่ไหมครับก็คุณครับก็คุณครับนี่พี่น้องครับพี่น้องที่กำลังชมยูทูบอยู่เลยครับ ผมพูดภาษาจริงภาษาไทยนะครับไอ้ของที่บ้านเรานะครับเป็นที่บ้านให้เชื่อว่าจุดไฟในสายลมนะครับจุดไฟในสายลมข้อภาคใต้นะครับเรา ได้จับมือ รวมกายรวมใจนะครับเพื่อต่อสู้กับความไม่ถูกต้องในภาคใต้ ในภาคใต้เรามีทรัพยากรมากมาย ที่พร้อมจะเจียจานให้กับพี่น้องประชาชนในภาคใต้ แต่วันนี้ทรัพยากรเหล่านั้นถูกเลือกประคมถูกปริงของสังคมมาในคราบของนักการเมืองมาในคราบของข้าราชการประจำมาในคราบของผู้มีอิทธิพลนะครับช่วงชิงแย่งชิงทรัพยากรของภาคใต้ไปกันหมด นักการ